ท่านผู้ชมครับยังอยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะครับวันนี้เองเนี่ยทางพวกเราในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการสถานีทุนรายการเก่งยกกำลังสามเนี่ยนะครับกำลังจะนำพาความรู้ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวพันกับเรื่องการพัฒนาองค์การกลับคืนสู่สังคมในประเทศไทยครับแล้วนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ให้พวกเราได้รู้นะครับว่าการเสริมสร้างความรู้ความคิดประสบการณ์จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคนครับสิ่งหนึ่งที่การพัฒนาคนในสังคมประเทศไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็คือเรื่องของการที่จะต้องจัดการด้านการบริหารในองค์การสถานประกอบการต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นองค์การภาครัฐภาคเอกชนหรือองค์การมหาชนนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีเรื่องของการสรรหาว่าจ้างบุคลากร การวางแผน การจัดการสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมากๆ เพราะทุกเรื่องจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างรวดเร็วครับการที่ผู้บริหารหรือนักบริหารงานบุคคลหรือนักพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับไม่สามารถจะบริหารจัดการองค์การได้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น เกิดการล่าช้าและยิ่งไปกว่านั้นนะครับองค์การจะเกิดการ รักหลั่นกันในแง่ของการจัดการในเชิงงบประมาณนะครับการจ้างคนหนึ่งคนเพื่อจะจัดการในองค์การสถานประกอบการเนี่ยนะครับถือเป็นต้นทุนในการจัดการในเชิงการบริหาร หากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่บุคลากรในสถานประกอบการเราเนี่ยนะครับขาลามาสายสูงมาก ส่งผลสะท้อนการเกิดการจัดการบางเรื่องอยู่ครับและยังไม่พอนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะต้องจัดการในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะต้องมองไปให้ลึกนะครับว่าการวางแผนดังกล่าวนั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไรเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือกระบวนการด้านการวางแผนที่จะเกิดขึ้น แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับการที่เราจะต้องดูแลต่อกันและกัน หรือการสัมภาษณ์งาน หรือการที่เราจะต้องดูนะฮะวิธีการต่างๆนะฮะหลายองค์การครับใช้วิธีการดูโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยดูลายมือ ดูวิธีการดูประวัติ อันนี้เป็นกระบวนการในการสัมภาษณ์บุคลากรในสถานประกอบการครับ ความหลากหลายเหล่านี้เนี่ยครับจะมีความเชี่ยวชาญจะต้องมีความชำนาญการครับให้เกิดขึ้น การที่เราจะ recruit คนสรรหาบุคลากรแต่ละคนเนี่ยนะครับถือเป็นวิธีการอย่างหนึ่งครับที่เราจะต้องได้ทั้งคนดีและคนเก่งเข้ามาในสรรหาว่าจ้างในองค์การของเราครับจะต้องมีการฝึกอบรม มีการพัฒนา มีการปฐมนิเทศ มีการจัดการต่างๆ หลากหลายครับตรงนี้นะครับถ้าหากเราเลือกคนที่ไม่ดีเข้ามาสู่องค์กรของเรา จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในระยะยาวต่อไปนะครับกฎหมายแรงงานบอกแล้วใช่ไหมครับจะต้องมีการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างน้อย 120 วัน เพื่อจะให้มีการพ้นการทดลองงาน ตรงนี้จะต้องเน้นหนักเรื่องการประเมินผลจะต้องมีตัวชี้วัดชัดเจนครับเอาละครับสองเรื่องหลักๆ ในเรื่องการจัดการในเชิงการบริหารสมัยใหม่เรื่องของการบริหารคนเนี่ยนะฮะเราเน้นเรื่องการวางแผนเรื่องการสรรหาว่าจ้างบุคลากร แล้วต่อไปนะครับผมจะพาไปแบ่งปันเกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารด้านแรงงานสัมพันธ์และการฝึกอบรมครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ที่แกรนด์แคนยอนครับ